ค่ะพ้อกันยามค่ำอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดผัดกะเพราปลาหมึกค่ะ นี่ค่ะคือวัตถุดิบทั้งหลาย นี่เป็นปลาหมึกจ้า หนวดปลาหมึกน้อย แกะตาออกเรียบร้อย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตาก็เอาออกแล้ว ใบกะเพราค่ะ พริกกับกระเทียมตำไว้แล้วค่ะ ก่อนอื่นก็สิเอาปลาหมึกลงไปลวกก่อนพี่น้อง หม้อเดือดก็ปลาหมึกลงไปลวกเลยค่ะ ลวกพอสุกจักหน่อยนี่ล่ะพี่น้อง ตักออกแล้วค่ะ พี่น้อง ลวกส่ำนี่ล่ะค่ะ ลวกแล้วก็ล้างน้ำแล้วค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะ พร้อมที่สิผัดได้เลย น้ำมันลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ กินบักพริก เจียวกระเทียมพริกให้เหลืองหอมค่ะ กระเทียมเหลืองหอมพริกเหลืองแล้วก็ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ปรุงเครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวชอบปรุงรสค่ะ เอ๊ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วข น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ น้ำตาล ชูรสค่ะ ผัดหนวดปลาหมึกน้อยพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่เครื่องยังบ่ครบ รสดีนิดหน่อยค่ะ พอสุกกะใบ นี่ค่ะพี่น้อง สุกแล้ว ชิมรสจักหน่อยค่ะ เติมซอสนิดหน่อยค่ะ ใส่กะเพราลงไปค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินยามค่ำยามแลงพี่น้อง แล้วล่ะค่ะ กะเพราหมึกก็แปลว่าเสร็จพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ปิดเตาได้เลยค่ะ ปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วเรียบร้อย ค่ะ หน้าตาผัดปลาหมึก ผัดหนวดปลาหมึกน้อยพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่สิตักใส่ถ้วยใส่จานกินได้เลยค่ะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ ตักใส่จานได้เลยพี่น้อง แล้วแล้วจ้า ผัดหนวดปลาหมึก ผัดกะเพราหนวดปลาหมึกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้า กินนำกันยามค่ำเด้อค่ะ